เคล็ดลับจิตวิทยาไม่ต้องพูดมาก คนก็อยากทำให้คุณ หนังสือเล่มนี้จะพูดถึงแรงขับเคลื่อนทั้ง 7 ที่ใช้ในการจูงใจผู้คน ได้แก่ ความต้องการเป็นส่วนหนึ่ง นิสัย พลังของเรื่องราว รางวัลและการลงโทษ สัญชาตญาณ ความปรารถนาที่จะเชี่ยวชาญ กลอุบายของสมอง ข้อ 1 คนเราต่างเป็นสัตว์สังคม และความปรารถนาที่จะเชื่อมโยงกับผู้อื่น ก็เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ติดตัวเรามาตั้งแต่กำเนิด เราไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่เพียงลำพังเท่านั้น เราจึงพยายามอย่างหนัก เพื่อให้ตัวเองได้รับการยอมรับจากสังคม เราทุกคนต่างต้องการรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ ดังนั้นคุณจึงสามารถใช้ความต้องการเป็นส่วนหนึ่ง และความปรารถนาที่จะเชื่อมโยงกับผู้อื่น เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนทำสิ่งต่างๆได้ ข้อ 2 คนส่วนมากมักจะทำกิจวัตรเดิมๆซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัยแบบไม่รู้ตัว เรามักจะได้ยินอยู่เสมอว่าการสร้างนิสัยใหม่ต้องใช้เวลานานหลายเดือน ในเมื่อเราสร้างนิสัยไปในร้อยครั้งได้อย่างง่ายดายโดยไม่รู้ตัว อันที่จริงแล้วการสร้างนิสัยใหม่หรือว่าการเปลี่ยนแปลงนิสัยเดิมนั้นทำได้ง่ายมาก ถ้าคุณเข้าใจวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการสร้างนิสัย และคุณสามารถใช้ความรู้นี้ช่วยให้คนอื่นเขาสร้างนิสัยหรือว่าเปลี่ยนแปลงนิสัยเพื่อทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ ข้อ 3 พลังของเรื่องราว คุณเป็นคนแบบไหน คุณจะยื่นมือช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนไหม คุณตามกระแสหรือว่าคอยติดตามแฟชั่นใหม่ล่าสุดหรือเปล่า เราทุกคนล้วนมีภาพลักษณ์ที่เรามองตัวเอง หรือว่าสิ่งที่เราบอกตัวเอง และผู้อื่นว่าเราเป็นใคร และทำไมเราถึงทำสิ่งที่เราทำอยู่ ภาพลักษณ์และเรื่องราวบางส่วนถูกสร้างขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่โดยมากแล้วมันถูกสร้างขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว เราชอบให้ภาพลักษณ์ของตัวเองคงเส้นคงวาอยู่เสมอ ได้รับการยอมรับ และเจ้าความรู้สึกที่ว่าเรากำลังทำตัวไม่เสมอต้นเสมอปลาย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่สบายใจ แต่ถ้าคุณเข้าใจภาพลักษณ์ที่ผู้คนมองตัวเอง คุณก็จะสามารถสื่อสารไปในทิศทางที่สอดคล้องกับเรื่องราวของพวกเขาได้ โดยวิธีการนี้คุณจะจูงใจให้พวกเขาทำสิ่งต่างๆได้เช่นเดียวกัน ข้อ 4 รางวัลและการลงโทษ คุณเคยเข้าคาสิโนไหม ลองคิดตามดูนะครับ หลายครั้งที่คุณพยายามจูงใจให้ผู้คนทำสิ่งต่างๆ คุณอุทิศเวลาและพลังงานทั้งหมด อาจจะถึงขั้นเสนอรางวัลหรือว่าผลตอบแทน หรือจ่ายเงินให้พวกเขาด้วยซ้ำ ในขณะที่คาสิโนสามารถทำให้ผู้คนมากมายนำเงินทองมากมายมาวางกองตรงหน้าด้วยความเต็มใจ นี่คือวิทยาศาสตร์ด้วยเรื่องของรางวัลและการเสริมแรง คาสิโนใช้วิธีนี้เรียกว่าการให้รางวัลตามจำนวนครั้งแบบไม่กำหนดตายตัว เพื่อทำให้คนเล่นคาสิโนต่อไป ครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ว่าพวกเขาจะเสียมากแค่ไหนก็ตาม คุณสามารถนำสิ่งที่คาสิโนรู้มาใช้ได้ด้วยการประยุกต์ใช้งานวิจัยเกี่ยวกับการให้รางวัลแบบต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้ว่าควรจะให้รางวัลแบบไหน เมื่อไหร่ และกับใคร การให้รางวัลจะสามารถกำหนดพฤติกรรมได้มากกว่าการลงโทษ ข้อ 5 สัญชาตญาณ ลองจินตนาการดูว่าคุณกำลังขับรถไปบนถนน แล้วข้างหน้าคุณก็มีอุบัติเหตุ คุณห้ามใจไม่อยากจะดู แต่สุดท้ายก็รู้สึกถึงแรงผลักดันที่ไม่อาจจะต้านทานได้ สุดท้ายคุณก็หันไปมองอยู่ดี บางครั้งเราอาจจะลืมไปว่า ในฐานะมนุษย์ เราเป็นสมาชิกในอาณาจักรสัตว์เช่นเดียวกัน และแน่นอนว่าเราแต่ละคนย่อมต้องมีสัญญาณพื้นฐานเป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งรวมไปถึงการอยู่รอด หาอาหาร แรงขับทางเพศ และด้วยสัญชาตญาณเหล่านี้ที่รุนแรง แม้ว่าส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว แต่มันก็ส่งผลต่อพฤติกรรมของเราอย่างมาก บางครั้งคุณสามารถจูงใจคนให้เขาทำสิ่งต่างๆได้ เพียงแค่ใช้ประโยชน์จากสัญชาตญาณเหล่านี้ จิตไร้สำนึกจะคอยตรวจสอบสิ่งรอบตัวอยู่เสมอ เพื่อให้เราปลอดภัยและมีชีวิตรอด นั่นหมายความว่าเราจะอ่อนไหวเป็นพิเศษกับสิ่งที่คาดไม่ถึง และรวมไปถึงสิ่งที่สร้างความหวาดกลัว ความกลัวการสูญเสียเป็นปัจจัยสำคัญที่จูงใจคนได้เป็นอย่างดี คุณสามารถใช้ประโยชน์จากสัญชาตญาณนี้เพื่อจูงใจให้คนทำสิ่งต่างๆได้ ข้อ 6 ความปรารถนาที่จะเชี่ยวชาญ สิ่งที่ทรงพลังมากกว่ารางวัลภายนอกก็คือ ความปรารถนาที่จะเชี่ยวชาญ คนเรามีแรงจูงใจอย่างมากที่จะเรียนรู้และสร้างความเชี่ยวชาญในด้านความรู้ทักษะต่างๆ สิ่งนี้เรียกว่าแรงจูงใจภายใน มันอยู่ภายในตัวบุคคล ตรงข้ามกับการให้รางวัลที่เป็นแรงจูงใจภายนอก แรงจูงใจภายในมีอิทธิพลมากกว่าแรงจูงใจภายนอก และด้วยความที่ความปรารถนาที่จะเชี่ยวชาญนั้นเกิดขึ้นภายใน คุณย่อมไม่อาจทำให้มันเกิดขึ้นกับใครก็ได้ แต่คุณอาจจะมุ่งเน้นไปที่สถานการณ์โดยรวม สถานการณ์มีส่วนทำให้ความปรารถนาที่เชี่ยวชาญเพิ่มขึ้น หรือว่าลดลงก็ได้ คุณสามารถใช้สิ่งที่คุณรู้จากงานวิจัย เกี่ยวกับความเชี่ยวชาญมาสร้างเงื่อนไข ที่จะส่งเสริมและกระตุ้นความปรารถนานี้ แล้วคุณจะสามารถจูงใจคนได้ ข้อ 7 กลอุบายของสมอง คุณน่าจะเคยเห็นภาพลวงตา มันคือภาพที่เกิดขึ้นเมื่อตาและสมองของคุณคิดว่ามันเห็นบางสิ่งที่แตกต่างจากความเป็นจริง แต่คุณอาจจะไม่เคยรู้จักภาพลวงตาที่มันเกิดจากการรับรู้ วิธีคิดของเรานั้นมีคติหลายอย่างซ่อนอยู่ สมองของเราถูกตั้งค่ามาให้ด่วนสรุป เพื่อให้เราสามารถตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมรอบตัวได้อย่างรวดเร็ว แต่บางครั้งการด่วนสรุปหรือว่าด่วนตัดสินใจ ก็นำไปสู่สภาพลวงตาที่เกิดจากการรับรู้ได้ คุณรู้หรือไม่ว่าถ้าคุณพูดถึงเรื่องเงิน ผู้คนมีแนวโน้มที่จะพึ่งพาตัวเองมากขึ้น และช่วยเหลือผู้อื่นน้อยลง หรือผู้คนมีแนวโน้มจะคัดกรองข้อมูลที่ตัวเองไม่เห็นด้วยทิ้งไป แต่ก็มีวิธีการที่คุณจะเอาชนะและทำให้พวกเขารับฟังได้ ข้อ 8 คุณไม่สามารถทำให้ใครทำสิ่งต่างๆได้จริง เว้นแต่ว่าพวกเขาอยากทำสิ่งนั้นอยู่บ้างแล้ว คุณกระตุ้นให้คนทำสิ่งต่างๆได้ ด้วยการสร้างสถานการณ์ที่จะทำให้พวกเขาเกิดแรงจูงใจและแรงขับเคลื่อน แต่คุณไม่อาจจะควบคุมพวกเขาได้อย่างสิ้นเชิง เป้าหมายสำคัญของการจูงใจคนก็คือทำให้คนทำสิ่งที่คุณต้องการให้ทำ ข้อ 9 ทำให้ผู้คนรู้สึกเชื่อมโยงกับผู้อื่น และพวกเขาจะทุ่มเทมากขึ้น ถ้าเกิดว่าเรามีอะไรบางอย่างที่เหมือนกัน คล้ายกัน เช่น เกิดวันเดียวกัน เดือนเดียวกัน ราศีเดียวกัน และทำงานเป็นทีมร่วมกัน ทุกคนจะยอมทำตามเป้าหมาย มีแรงจูงใจ มีอารมณ์ มีปฏิกิริยาตอบสนองทางร่างกายแตกต่างกัน พวกเขาจะรู้สึกว่าพวกเขาเชื่อมโยงกัน แม้จะแค่เล็กน้อยก็ตาม ข้อ 10 เมื่อคุณร้องขอบางอย่าง ให้ใช้คำนามแทนคำกริยา เพื่อกระตุ้นอัตลักษณ์ของกลุ่ม ความต้องการเป็นส่วนหนึ่งทำให้เกิดผลลัพธ์ที่แยบยลมาก เรามองตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่เราเป็นสมาชิกอยู่ และความรู้สึกเป็นกลุ่มก้อนนี้ส่งผลต่อพฤติกรรมของเราอย่างมาก ตัวอย่างเช่น จากงานวิจัยแสดงให้เห็นว่า การเลือกใช้คำระหว่าง ฉันเป็นคนชอบกินช็อกโกแลต กับฉันชอบกินช็อกโกแลตมาก มีผลต่อระดับความชอบของช็อกโกแลตต่อคนพูด คำว่าคนชอบกินเป็นคำนาม ส่วนกินเป็นคำกริยา คนที่พูดว่าฉันเป็นคนชอบกินช็อกโกแลต ใช้คำนามแทนคำกริยา แสดงว่าเขาชอบมากกว่า เมื่อคุณขอให้คนทำสิ่งต่างๆ ลองเลือกใช้คำนามแทนคำกริยา เพื่อกระตุ้นความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม และพวกเขาจะมีแนวโน้มทำตามคำขอคุณมากขึ้น ข้อ 11 ถ้าคุณต้องการให้คนทำบางสิ่ง คุณต้องแสดงให้เขาเห็นว่าคนอื่นกำลังทำสิ่งนั้นอยู่ด้วย ข้อ 12 บางครั้งวิธีกระตุ้นให้คนทำสิ่งต่างๆ ก็คือการเลือกผู้ร้องขออย่างเหมาะสม งานวิจัยชี้ว่าเรามีปฏิกิริยาตอบสนองต่อบุคคลต่างๆ ในแบบที่ต่างกันออกไป ดูเหมือนว่าสมองของเราจะตอบสนองเป็นพิเศษต่อคนที่เรารู้จัก ผู้คนมีแนวโน้มจะตกลงมากขึ้น ถ้าพวกเขารู้จักคนที่มาขอร้อง โดยไม่ได้คำนึงว่าตัวเองมีความเห็นต่างหรือว่าเหมือนกับคนนั้นหรือเปล่า แต่อีกกรณีคือคุณไม่รู้จักกัน แต่คุณอยู่ชมรมเดียวกัน กิจกรรมเดียวกัน หรืออะไรก็ตามที่ทำเหมือนกัน คล้ายกัน อาจจะมีความสนใจก็ได้ที่คล้ายกัน ก็จะสามารถก่อให้เกิดความเป็นมิตรได้เช่นเดียวกัน ข้อ 13 มีงานวิจัยจำนวนมากที่ศึกษาเกี่ยวกับข้อได้เปรียบของคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดในสายตาผู้อื่น คนที่มีเสน่ห์ดึงดูดจะถูกมองว่า ใจดี ฉลาด มีไหวพริบ มีน้ำใจ เรามักจะตัดสินผู้อื่นแบบนี้โดยไม่รู้ตัว คนกลุ่มนี้มีแนวโน้มที่จะได้รับการช่วยเหลือในเวลาที่พวกเขาต้องการมากกว่า และพวกเขาสามารถชักจูงให้คนเปลี่ยนความคิดเห็นได้มากกว่าด้วย ผู้คนมีแนวโน้มจะฟังและถูกชักจูงได้มากกว่า โดยคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดและภาพลักษณ์ที่ดี คนที่มีเสน่ห์ดึงดูด มีแนวโน้มทำให้ผู้อื่นเห็นด้วยกับสิ่งที่พวกเขานำเสนอได้มากกว่า แต่เหตุผลส่วนหนึ่งก็คือ คนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเขาจะมีความมั่นใจมากกว่าทำให้การเชื่อมโยงกันกับผู้คนมีมากขึ้น ยิ่งคนคนนั้นมีเสน่ห์ดึงดูดมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งจะมีความมั่นใจมากขึ้นในการนำเสนอ การสนทนาหรือการร้องขอให้ใครทำอะไรก็ตาม ข้อ 14 ถ้าคุณสามารถคว้าคนดังมาได้ ให้มาซื้อสินค้าและบริการ บริจาคเงิน ร่วมกิจกรรม หรือว่ามาโฆษณาสินค้าและบริการคุณได้ ก็จงทำ เพราะว่าผู้คนมักจะเชื่อมโยงกับคนที่มีชื่อเสียงส่วนใหญ่เข้ากับอำนาจ ความมีเสน่ห์ ความร่ำรวย และสถานะทางสังคม ยกตัวอย่างเช่น คุณมีเพื่อนเป็นเซเลบ คนก็จะเหมารวมว่าคุณเป็นคนที่มีอำนาจ เพราะฉะนั้นการเลือกผู้ร้องขออย่างเหมาะสมนั้นมีความสำคัญมาก เพราะว่าการร้องขอจะได้ผลดีที่สุดก็ต่อเมื่อ ผู้ร้องขอเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จัก คนที่คล้ายคลึงกัน คนที่มีเสน่ห์ดึงดูด หรือว่าคนที่มีอะไรเหมือนกัน กับผู้ที่ถูกร้องขอ ข้อ 15 คุณสามารถใช้หลักการต่างตอบแทน เพื่อกระตุ้นให้คนทำสิ่งต่างๆได้ ถ้าคุณให้ของขวัญอีกฝ่าย จากนั้นค่อยขอให้เขาทำอะไรบางอย่าง พวกเขามีแนวโน้มว่าจะตอบตกลงมากขึ้น ยกตัวอย่าง มีใครบางคนมาเลี้ยงข้าวเรา เราจะรู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณ แล้วก็อยากจะตอบแทนเขาคืนในคราวต่อไป ข้อ 16 ทำให้คนปฏิเสธ กลยุทธ์นี้บางครั้งเรียกว่าการปฏิเสธแล้วถอย โดยเริ่มจากการขอความช่วยเหลือให้มากกว่า ที่คนส่วนใหญ่เขาจะตอบตกลงกัน หลังจากถูกปฏิเสธ ค่อยขอความช่วยเหลืออีกครั้งในแบบที่สมเหตุสมผลมากขึ้น เพื่อให้ได้สิ่งที่เป็นเป้าหมายมาตั้งแต่แรกแล้ว จะเรียกว่าวางแผนไว้ก่อนว่าจะเอาราคาไหนกันแน่ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการของงบผู้ปกครองทำสนามเด็กเล่นจำนวน 2,000 ดอลลาร์ต่อคน แต่ว่าในที่ประชุมเราเสนอไป 5,000 ดอลลาร์ ทุกคนก็จะบอกว่าไม่ได้ พวกเขาก็จะบอกว่าจะใช้เงิน 5,000 ดอลลาร์กับสนามเด็กเล่นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นคุณก็เลยทำท่าผิดหวัง แล้วก็พูดว่า ถ้าอย่างนั้นเรามีแผนสำรองก็คือ ใช้เงินเพียงแค่ 2,000 ดอลลาร์เท่านั้น ทำหน้าตาผิดหวัง หลังจากนั้นคุณจะสามารถปิดดีลได้ง่ายขึ้น ถ้าอยากให้การยอมอ่อนข้อใช้ได้ผล ข้อเรียกร้องแรกจะต้องมากเกินกว่าที่คนทั่วไปเขาจะตอบตกลงกัน แต่ก็ยังต้องดูสมเหตุสมผลด้วย ถ้าข้อเรียกร้องแรกเกินจริงไปมากมาย การถอยหรือว่าข้อเรียกร้องที่สองก็จะใช้ไม่ได้ผล ทั้งนี้จะต้องพอเหมาะพอควรด้วย สรุปแล้วร้องขอให้มากกว่าที่คุณต้องการ เมื่อถูกปฏิเสธ จึงค่อยร้องขอในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ข้อ 17 เราอยากให้คนอื่นทำตาม เราจะต้องมีการเลียนแบบเกิดขึ้น ในร่างกายเรามีเซลล์หนึ่งที่ชื่อว่าเซลล์กระจกเงา มันทำให้เรารู้สึกว่ามีส่วนร่วมและคล้ายคลึงกับผู้อื่น นึกภาพตามนะครับ เราแลบลิ้น เด็กก็แลบลิ้นตาม แบบนั้นเลยครับ ถ้าเพื่อนของคุณจิบกาแฟ สักพักคุณก็จิบตามแค่นั้นเอง เป็นการเลียนแบบให้ใกล้เคียงมากที่สุด และต่อมาก็คือการทำเป็นตัวอย่าง ก็คือทำให้เขาดูก่อน แล้วค่อยให้เขาทำตามก็ได้ การเลียนแบบที่ง่ายที่สุดก็คือภาษากาย ต่อมาก็คือลมหายใจ ต่อมาก็คือระดับเสียงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาใช้เสียงเบา คุณก็ควรจะใช้เสียงเบา ถ้าเขาใช้เสียงทุ้ม คุณก็ควรจะมีเสียงทุ้ม ส่วนภาษากายไม่ยากครับ เขาค้ำคาง คุณก็ค้ำคาง เขาทำอะไรคุณก็ทำตาม แต่ก็อย่าทำตามทันทีนะครับ อาจจะใช้เวลาสัก 5-10 วินาที ค่อยทำตามก็ได้ เวลาที่เรามีการลอกเลียนแบบหรือว่าคล้ายกัน มันจะสร้างความเป็นมิตรได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นถ้าต้องการสร้างความเป็นมิตร คุณจะต้องลอกเลียนท่าทางและอิริยาบถของผู้อื่น เพื่อสร้างความเชื่อมโยงด้วย และพวกเขามีแนวโน้มจะทำสิ่งที่คุณร้องขอมากขึ้น ข้อ 18 ผู้คนจะเลียนแบบความรู้สึกของคุณ การแสดงออกทางสีหน้าและภาษากายไม่เพียงแต่สื่อสารข้อมูลได้เป็นอย่างดี แต่ความรู้สึกก็เช่นเดียวกัน มันจะทำให้ผู้คนรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันกับคุณได้ ผู้คนจะเลียนแบบสิ่งที่พวกเขาเห็น ถ้าคุณยิ้ม คนรอบตัวคุณก็จะยิ้ม ถ้าคุณกระตือรือร้น พวกเขาก็จะทำเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าเมื่อคุณชักจูงให้ใครทำอะไรบางอย่าง คุณจะต้องใส่ใจกับภาษากาย น้ำเสียง รวมถึงความหลงใหลที่คุณมีต่อเรื่องนั้นด้วย ไม่ว่าคุณจะคิดรู้สึกอะไร สิ่งเหล่านี้จะสื่อสารออกมาผ่านคำพูด น้ำเสียงและภาษากาย ซึ่งคนที่คุณกำลังคุยด้วยเขาจะรับรู้และจับความคิดความรู้สึกได้ อารมณ์เป็นสิ่งที่ติดต่อถึงกันได้ ผู้คนมักจะดูผู้อื่นเพื่อตัดสินใจว่าควรจะทำอย่างไรต่อ และพูดถึงการเลียนแบบกับการลอกเลียนด้วย หากคุณนำทั้ง3สิ่งนี้มารวมกัน คุณจะเริ่มเข้าใจว่าเราจะสังเกตและระบุอารมณ์ของคนอื่น รวมถึงรู้สึกให้ใกล้เคียงกับพวกเขาได้อย่างไรกัน ยิ่งเรารู้สึกได้ใกล้เคียงกับพวกเขา พวกเขาจะรู้สึกว่าเราเข้าใจเขามากขึ้น ถ้าต้องการให้คนทำบางสิ่ง คุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณหลงใหลในสิ่งที่คุณขอให้พวกเขาทำ ข้อ 19 วิธีทำให้คนจำนวนมากทำบางสิ่งบางอย่างได้ก็คือ ความคิดหรือข้อความของคุณ การนำเสนอจะต้องเป็นกระแสด้วย ยกตัวอย่างเช่น เราเคยเห็นเพลงยอดฮิตไหมครับ ที่เราใช้มาเป็นแผ่นเสียงใน TikTok หรือว่าช่องทางต่างๆ เราเคยเห็นข้อความต่างๆไหมที่มันเป็นข้อความหรือว่าสโลแกนยอดฮิต และเราก็พูดซ้ำๆกัน เมื่อบางสิ่งบางอย่างกลายเป็นกระแส มันจะได้รับอิทธิพลทางสังคมและทำตามอย่างรวดเร็ว เพราะว่าคนทุกคนอยากจะมีส่วนร่วม องค์ประกอบที่สำคัญที่ทำให้ข้อความเป็นกระแสก็คือ มันจะต้องกระตุ้นปฏิกิริยาทางอารมณ์ ให้มีความรุนแรง อย่างเช่น เป็นอารมณ์เชิงลบ ซึ่งมันมีผลมากกว่าอารมณ์เชิงบวก เช่น ความพิศวง ความกลัว ความโกรธ ความกังวลใจ ข้อ 20 ในงานวิจัยค้นพบว่า คนที่ทำกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน จะให้ความร่วมมือมากขึ้น ในกิจกรรมอื่นๆที่ตามมา และจะเต็มใจเสียสละเพื่อส่วนรวมมากขึ้น กิจกรรมเช่น ไทเก๊ก โยคะ การร้องเพลง การปรบมือเป็นต้น การมีส่วนร่วมจะได้ผลดีก็ต่อเมื่อ ทุกคนที่ทำกิจกรรมมีความผูกพันกันทางสังคม ถ้าต้องการให้คนทำบางสิ่ง คุณจะต้องเริ่มต้นจากการเชื่อมโยงพวกเขาเข้าด้วยกัน เช่น เสียงหัวเราะ หรือว่ากิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน 21 วิธีทำให้คนไว้ใจคุณ ถ้าผู้คนไว้ใจคุณ พวกเขามีแนวโน้มมากขึ้น ที่จะทำในสิ่งที่คุณต้องการ วิธีง่ายที่สุดคือ แสดงให้เห็นว่าคุณไว้ใจพวกเขาอยู่ เมื่อคุณทำบางอย่างที่แสดงออกถึงความไว้ใจอีกฝ่าย พวกเขาก็มีแนวโน้มจะไว้ใจคุณมากขึ้น วิธีง่ายๆ เช่น ขอให้เขาทำเรื่องสำคัญที่ปกติแล้วคุณจะทำด้วยตัวเอง และห้ามตรวจสอบสิ่งที่เขาทำเด็ดขาด หรือว่าฝากกุญแจห้องของคุณเอาไว้ หรือว่าช่วยให้เขาดูแลสัตว์เลี้ยงก็ได้ โดยสรุปแล้วจงแสดงให้เห็นว่าคุณไว้ใจพวกเขาก่อน เมื่อพวกเขาไว้ใจก็มีแนวโน้มมากขึ้น ที่พวกเขาจะทำสิ่งที่คุณร้องขอ 22 ถ้าต้องการให้คนทำบางสิ่ง คุณต้องทำให้สมองของพวกเขาทำงานสอดคล้องกันกับสมองของคุณ โดยคุณจำเป็นต้องสื่อสารด้วยคำพูดให้พวกเขาได้ยิน ผู้ฟังจะเข้าใจความคิดและข้อความที่ผู้พูดต้องการจะสื่อสารมากขึ้น เมื่อสมองของทั้งคู่ทำงานได้สอดคล้องกัน โดยสมองส่วนที่ทำงานก็คือ สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการคาดคะเน การคาดหมาย ยิ่งสมองส่วนนี้ทำงานมากเท่าไหร่ การสื่อสารก็ยิ่งสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น การได้ยินเสียงมีประสิทธิภาพมากกว่าการอ่านข้อความอย่างมาก ถ้าคุณอยากให้คนทำสิ่งต่างๆ คุณจำเป็นต้องพูดให้อีกฝ่ายได้ยินซะก่อน แม้ว่าจะไม่ได้เจอหน้ากันก็ตาม 23 คนเราจะเชื่อฟังผู้นำ หากอยากให้เขาทำตาม คุณต้องแสดงออกถึงภาวะผู้นำ วิธีการง่ายๆ คือ วิธีที่คุณยืน เดิน แสดงออกทางสีหน้า การสบตา หรือว่าการขาดสิ่งเหล่านี้ไป ไม่สามารถสื่อได้ว่าคุณกำลังประมาท มั่นใจ ตื่นเต้น หรือว่ามีความรู้สึกอื่นๆอยู่ คุณจะต้องตัดสินใจให้ดีว่าอยากสร้างความประทับใจแบบไหนในฐานะผู้นำ จากนั้นสื่อภาษากายออกไป คนเราต้องการผู้นำที่เข้มแข็ง ถ้าภาษากายของคุณแสดงออกถึงความมั่นใจ ผู้ฟังของคุณก็จะมีแรงบันดาลใจที่จะทำตามด้วย 24 ก่อนที่คุณจะขอให้ใครสักคนทำบางสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะต้องจัดวางท่าทางให้ดีซะก่อน หันหน้าเข้าหาคนที่คุณกำลังคุยด้วย ยืนอย่างมั่นคง ลงน้ำหนักที่เท้าทั้งสองข้างเท่าๆกัน มองคนคนนั้นด้วยการสบตาที่อบอุ่น จริงใจ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นค่อยเริ่มพูด มันอาจจะดูเหมือนใช้เวลานานมากกว่าจะเริ่มพูด แต่อีกฝ่ายจะไม่รู้สึกอย่างนั้น อย่าลอกแลกเวลาที่คุณสบตาพวกเขาหรือว่าพูดคุย และจงรับมือกับความประมาทด้วยการที่คุณเตรียมข้อมูลมาเป็นอย่างดี ผู้คนมีแนวโน้มจะทำตามที่คุณต้องการมากขึ้น เมื่อเขามองว่าคุณมีภาษากายที่แสดงออกถึงความเป็นผู้นำ หลังจากที่คุณได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้นำแล้ว คุณต้องแสดงความมั่นใจ ผ่านท่าทาง สีหน้า และการยืนของคุณ ที่สำคัญคือยืนตัวตรงและมีความมั่นใจ 25 ในการพูดคุยกัน การไม่ใช้มือเลย จะสื่อถึงการไม่ให้ความสนใจ จงทำให้แน่ใจว่าอีกฝ่ายสามารถมองเห็นมือของคุณได้ ถ้าพวกเขามองไม่เห็นมือของคุณ พวกเขาก็จะไว้ใจคุณได้ยาก การหงายมือสื่อว่าคุณกำลังขออะไรบางอย่างจากผู้ฟัง การแบมือทำมุม 45 องศาสื่อว่าคุณเป็นคนซื่อสัตย์และเปิดเผย การคว่ำมือสื่อว่าคุณแน่ใจในสิ่งที่คุณพูด การแบมือทำมุม 90 องศาและนิ้วติดกัน แสดงว่าคุณมั่นใจและเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณพูด การเอามือสัมผัสใบหน้า ผมหรือว่าคอ สื่อว่าคุณกำลังประมาทหรือว่าไม่แน่ใจ การยืนเอามือค้ำเอวสื่อถึงความก้าวร้าว แต่ก็มีบางสถานการณ์ที่เหมาะจะใช้ท่าทางนี้ เช่น ในการต่อรอง แต่ดีที่สุดคือ หากคุณต้องการโน้มน้าวใจคน ท่าทางการใช้มือของคุณจะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่คุณกำลังพูด 26 คุณจะโน้มน้าวใจคนได้มากขึ้น หากคุณมองคู่สนทนาแบบตรงๆ และจริงใจ และยิ้มเล็กน้อยให้กับพวกเขา 27 หากคุณต้องการให้คนตื่นเต้นไปกับการทำบางสิ่ง คุณจะต้องสื่อสารด้วยความกระฉับกระเฉง กระตือรือร้น 28 การกระพริบตาถี่เป็นสัญญาณของความประมาท และสื่อให้รู้ว่าคุณกำลังอึดอัด หรืออาจจะตีความอีกแบบได้ว่า คุณกำลังสนใจใครสักคน 29 ถ้าจ้องตาโดยตรงกันระหว่างพูดคุย สื่อว่าคุณสนใจหรือใส่ใจอีกฝ่าย แต่การจ้องมองไปที่ใครคนใดคนหนึ่งนานเกินไป จะกลายเป็นข่มขู่และคุกคาม 30 การเปลี่ยนจุดมองบ่อยเกินไป สื่อว่าคุณกำลังประมาทหรือว่ากำลังโกหก 31 การเม้มริมฝีปากล่าง หรือว่ากัดริมฝีปาก สื่อถึงความกลัว ความกังวล และความไม่มั่นใจ ส่วนการเบิกตากว้างและการเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย แสดงออกถึงความตื่นตัวและความสนใจ 32 หากต้องการให้คนตื่นเต้นไปกับการทำบางสิ่ง คุณจะต้องสื่อสารด้วยความกระฉับกระเฉงและกระตือรือร้น ถ้าต้องการให้คนทำสิ่งต่างๆ คุณจะต้องแต่งตัวให้กลมกลืน เพื่อใช้ประโยชน์จากความคล้ายคลึงกัน สะดุดตา หรือแต่งตัวให้ดูดีกว่า เพื่อใช้ประโยชน์จากความมีอำนาจ 33 การพูดเป็นคนแรก คนจะมองว่าคุณเป็นผู้นำ และเมื่อคุณเป็นผู้นำแล้ว ก็มีแนวโน้มมากขึ้น ที่ผู้คนจะทำสิ่งต่างๆตามที่คุณต้องการ 34 ถ้าต้องการให้คนทำบางสิ่งโดยอัตโนมัติเป็นเวลานานๆ คุณจะต้องทำให้พวกเขาสร้างนิสัยใหม่ หรือว่าเปลี่ยนนิสัยเดิมที่มีอยู่แล้ว 35 ถ้าต้องการให้ใครสักคนสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมา คุณจะต้องคิดว่าจะใช้อะไรเป็นสิ่งกระตุ้นและรางวัล 36 ถ้าต้องการกระตุ้นให้คนสร้างนิสัย คุณจะต้องแบ่งพฤติกรรมที่อยากให้เขาทำออกเป็นขั้นตอนย่อยๆซะก่อน 37 ถ้าต้องการให้คนเริ่มนิสัยใหม่ คุณจะต้องทำให้การเริ่มต้นมันง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และไม่ต้องทำให้เขาตัดสินใจใดๆ ยกเว้นแต่ตัดสินใจที่จะเริ่มทำกิจวัตรนั้น ทุกลำดับขั้นตอนควรจะเกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติ และง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ 38 ถ้าต้องการให้คนทำกิจวัตรใหม่ๆ และนิสัยต่อไปเรื่อยๆ คุณจะต้องให้เขาเห็นผลลัพธ์และความก้าวหน้าของตัวเอง การสร้างนิสัยจะต้องอาศัยข้อมูลป้อนกลับจำนวนมาก เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น คุณจะต้องผูกมันเข้ากับนิสัยที่มีอยู่ และใช้การสร้างนิสัยใหม่เมื่อคุณต้องการให้ใครบางคนทำบางอย่างที่ไม่ค่อยสำคัญ แต่คุณต้องให้พวกเขาทำอย่างไม่รู้ตัว และเป็นไปโดยอัตโนมัติ 39 ผู้คนมีแนวโน้มมากขึ้น ที่จะทำในสิ่งที่คุณขอให้พวกเขาทำ เมื่อคุณใช้เรื่องราวมาช่วยเสริมข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง เมื่อคุณทำให้ผู้คนเปลี่ยนเรื่องราวเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของตัวเอง พวกเขาก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมไปด้วย ก่อนจะขอให้ใครทำอะไร จงกระตุ้นภาพลักษณ์ที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณต้องการให้เขาทำ เมื่อคุณสร้างรอยร้าวเล็กๆ ให้กับภาพลักษณ์ที่มีอยู่เดิม คุณจะค่อยๆเปลี่ยนภาพลักษณ์นั้นได้ ถ้าคุณเปลี่ยนภาพลักษณ์ได้ คุณก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมคนได้ 40 ทันทีที่ผู้คนถูกวางเงื่อนไขให้ทำบางอย่าง คุณสามารถจับคู่สิ่งเร้าใหม่เข้ากับพฤติกรรมที่คุณต้องการ และทำให้คนตอบสนองโดยอัตโนมัติได้ การให้รางวัลอย่างเดียวไม่เพียงพอ คุณจะต้องเลือกด้วยว่าจะใช้การเสริมแรงแบบไหน ถ้าคุณต้องการให้รางวัลนั้นใช้ได้ผล เมื่อคุณพยายามสร้างพฤติกรรมใหม่ จงให้รางวัลทุกครั้งที่คนคนนั้นแสดงพฤติกรรมที่คุณต้องการ เขาเรียกว่าการเสริมแรงอย่างต่อเนื่อง ทันทีที่พฤติกรรมของคนคนนั้นถูกสร้างขึ้นด้วยการเสริมแรงอย่างต่อเนื่อง คุณควรเปลี่ยนไปใช้การเสริมแรงแบบอื่น เพื่อให้พฤติกรรมนั้นยังคงอยู่ และถ้าอยากให้พฤติกรรมนั้นคงอยู่ยาวนาน คุณจะต้องเสริมแรงตามจำนวนครั้งแบบไม่ตายตัว ใช้การเสริมแรงตามช่วงเวลาแบบไม่กำหนดตายตัว ถ้าอยากทำให้ใครคนนั้นทำพฤติกรรมอย่างคงเส้นคงวา เมื่อใช้การเสริมแรงตามจำนวนครั้งแบบกำหนดตายตัว คุณจะทำให้พฤติกรรมของผู้คนดีมากขึ้น แต่มันก็จะลดลงเช่นเดียวกันเมื่อพวกเขาได้รับรางวัลแล้ว จงให้รางวัลกับพฤติกรรมที่คุณต้องการ และเพิกเฉยต่อพฤติกรรมที่คุณไม่ต้องการ ส่วนการลงโทษนั้นได้ผลน้อยกว่าการให้รางวัล บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ